ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม 100 ท่านแรกขึ้นไป และที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณ Miss Chie นามสมมุติสำหรับยอดเงินบริจาค 7,500 บาท เอสสัญญาว่าจะพัฒนาช่องของตัวเองให้ดียิ่งขึ้น และดียิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน X Certification ในเกม Langrisser Mobile นะคะ วันนี้เอสก็จะมาเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆ จริงๆมันไม่เล็กน้อยอะมันยิ่งใหญ่มาก เพราะว่ารู้สึกปลาบปลื้มและอยากขอบคุณผู้ใจบุญท่านนี้จากใจจริงเลยนะคะ และแล้วเอสก็ได้ในสิ่งที่เอสไม่เคยคิดว่าเอสจะได้เลยจริงๆนะคะ นั่นก็คือ ตอนนี้ก็ได้นี่มาแล้วนะฮะ กรอบเฟรมค่ะ แล้วก็ว้าย Twilight Star โอ้โห แจ็คพอตแตก โอ้โห มาถึงแจก Twilight Star ดี เผื่อจะมีช่องทางสำหรับ Assassin ได้อีก1 EA เก็บไว้ค่ะ แล้วก็ของชิ้นสุดท้าย นั่นก็คือ skin Echo of Light นะฮะ โอเค แต่ก่อนอื่นเราจะเลือกได้แค่2อย่างค่ะ ซึ่งขอบอกไว้ก่อนว่ามูลค่าตีเป็นเงินน่ะคือ 278 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมันแพงมาก มากเลย ถ้าเทียบแล้วอ่ะ ลองคูณประมาณ 30 นะฮะ ก็เกือบ 8,000 ถึง 9,000 เลยนะ โดยประมาณแล้วกันนะคะ ก็ถ้าอยากคำนวณจริงก็เครื่องคิดเลขค่ะ โอเค แล้วตอนนั้นเอสก็มีเงินเก็บส่วนตัวอยู่ประมาณ 2-3 พัน แล้วก็มีผู้ใจดีเขาก็มาบริจาคให้เอสประมาณ 7,500 บาทนะฮะ แต่ไม่รู้ว่ากี่ดอลลาร์สหรัฐนะ เดี๋ยวก็ลองไปหากันเอาเอง โดยมี skin ให้เลือกถึงแค่นี้ฮะ โอเค ซึ่งเอสตั้งใจว่าจะเลือกเชอร์รี่ แล้วก็ริวซานาดะฮะ จากซามูไรทูเปอร์ เอาจริงไม่เคยคิดว่านี่จะได้เลยเนาะ อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่เอสได้โอกาสเบิก skin Echo เลยแล้วกันเนาะ ก็ไม่ขัดศรัทธาแล้วนะฮะ อิตาลี อาริกาโตไซมาสตา โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปที่หมวดฮีโร่กันเลยดีกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวขอไล่ตั้งแต่เรตติ้งนี้เลยแล้วกันนะ ไล่มาที่ SP ก็ <laughs> มีแค่นี้ โอเค แล้วก็มี SSR โอเค ก็มีนี้ ไล่หมดแล้ว ที่ปั้นมาใช้จริงก็มีประมาณแค่นี้นะคะ โอเค มีใช้แค่นี้แหละ ก็มาที่หมวด SR นะฮะ หมวด SR นี้จริงๆไม่มีอะไรให้อวดมากก็มีแค่นี้แหละ โอเค เหลือก็ฟาร์มเอา แล้วก็ R ก็ปกติก็ 6 ดาวง่ายกันอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน skin กันเนาะ มาใช้ skin สุดหรูกันดีกว่า เรามาเปิดประเดิมที่นี่เชอรี่ก่อนเลย ปรับที่หมวดลอรี่
私は体を動かすことが好きなの。戦術とか。
ใส่เลยนะฮะ ปั๊บ เดี๋ยวยังไงเอ็กก็จะปั้นเชอรี่ SP อยู่แล้ว ใส่เลยดีกว่า โอเค แล้วก็ อีกคนนึง ก็ต้องอยู่ในหมวดโวทาเนี่ยแหละ ริวสนาดาค่ะ โอเค อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ พอดีเสียง พอดีหลุด เขินนิดนึง โอเค ใส่เลยแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ
アラゴを倒すまで二度。
โอเค ก็ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่เสือเมียวคู่เอ็น ตอนที่แปลงร่างเป็น
幼者帝王アラゴ、
คิโคเท
必ず必ずこの手で倒す。
เดี๋ยวลำเอียงโชว์ของเชอรี่บ้างทีหล่อน <laughs> อายอมก็ได้ชะนีน้อยมา จริงๆเชอรี่ก็ถือแบบนี้ลักษณะนี้เป็นการ
キースがまた私の兵法授業を見に来たし。
น่าจะเป็นการถือมีดสั้นมากกว่า
ねえ、なんとかできないの？普通お姫様の生活には
รองเท้านี่ก็ เสริมส่วนสูงนิดนึง
こんな悩みと。キースがまた私の兵法授業を見に来たし。
ประมาณนี้ พอใช้เมาส์แล้วมันเลื่อนยาก <laughs> นิดนึง โอเค ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ต่อมาส่วนสุดท้ายที่เอจะมาทำการรีวิวนะ ในครั้งนี้ก็คือ 1 ลงฝึกทหารค่ะ ซึ่งตอนนี้เอสก็ ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้จริงๆก็มีความคิดว่าอยากจะทำ Orc Berserker เหมือนกัน แต่ว่า ด้วยงบมันไม่พอ ถ้าทำได้ก็จะทำให้ยูสเกะด้วย เพราะว่า deck เอเป็นโพธาแล้วก็เน้นทางยูสเกะ การเน้นออกใส่ออก็จะ ทำให้ damage มันรุนแรงมาก แล้วก็ ตอนนี้ก็ฝึก Guardian Infantry ก็ทำสำเร็จแล้ว ส่วนไซคอบไม่ได้ใช้ค่ะ ฝั่งนี้ก็ ใช้อยู่ เดี๋ยวที่เหลือก็จะเน้นแค่ stat ทหารก่อน แล้วเดี๋ยว passive จะค่อยมาเก็บทีหลัง ส่วนหอกตอนนี้ก็ 70 แล้วนะฮะ โอเค แล้วจากนั้น ตอนนี้เอสก็กำลังไล่ทำนี่ Heavy Centurion ซึ่งเดี๋ยวก็ เร็วๆนี้แหละ ที่จะใกล้เนาะ ถึงไม่ได้ใช้ก็อาจจะได้ใช้ในคราวหน้า อันนี้เดี๋ยว Stone Colossus ไม่รู้จะมีโอกาสได้ทำไหมอาจจะเก็บไว้ทำตอนท้ายๆ ก็คือทำให้ Bozel กับ Kreuger แล้วก็ส่วนพวกนี้ไม่ได้ใช้ฮะ โอเค แล้วก็ passive ก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะ มาเก็บต่อ นะฮะ นี่ส่วนนี้เหมือนกัน สำหรับใครปั้นมาริเอลเนี่ย passive นี้ต้องฝึกไว้ด้วยนะ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ทหารหอก Amazon Champion แรงขึ้น ถ้าเป็น main ริว ริวก็จะใช้กับทหาร Hoplite ได้ดีที่สุด ซึ่งเดี๋ยว Hoplite นี่ก็อาจจะเก็บไว้ฝึก เมื่อมีโอกาส แล้วก็ passive เมทหอกยังไม่รีบเนาะ ส่วนโรงม้าก็ จะเป็นโรงหลักที่จะฝึกพร้อมไปกับดาบ Hellhound นี่ยังไม่ใช้เดี๋ยวรอ Wehttam มาจะได้ฝึกใช้ด้วย เพราะ Wehttam ก็ใช้ทหารตัวนี้ด้วยในอนาคต ของครบรอบ3ปี Heaven Guard นี่ก็ตกกระปอตกกระป๋องไม่มีแล้ว โอเค ที่เหลือก็โอเค ส่วนทหารแมงป่องไม่ได้ใช้ จริงๆ passive ม้าเหลืออันเดียวคือ passive ตัวเดียวคุบแชฟ เดี๋ยวที่เหลือก็เสริมความถึกเลือดไปส่วนนก เดี๋ยวไล่ดูหน้าแรกนกก็ยังไม่มีอะไรมาก โอเค อันนี้ไม่ได้เน้นมากเพราะว่าไม่ได้เป็นพวกทหารน้ำอะนะ แต่เดี๋ยวในอนาคตเวลาที่เอสใช้ Sigma SP ต้องเน้นด้วยเหมือนกัน จะฝึกพร้อมกับ Leviathan ด้วย โอเค แต่ส่วนอันเนี้ยมันเป็น passive ที่เอาไว้ฝึกตอนในนี้แห นะ ตอนถูกตีเหมาะสำหรับจุกุเลอร์ นะจ๊ะอันนี้ ตัวนี้สำหรับทัพผสมก็จะเหมาะกับวาตาลุ แล้วก็ตัวอื่นๆที่แม่ทัพอ่ะไม่ใช่นก แต่เป็นบินอะไรอย่างเงี้ย ใช้ให้บิดก็ได้ โอเค นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเน้นไปที่ stat max นกแล้วก็เดี๋ยวเก็บ stat อันนี้น่าจะไว้ลองเดี๋ยวจะไปฝึกทีพร้อมกับพระ ส่วนธนู เนี่ยเดี๋ยวหาเวลามาปั้น Sky Archer นี่ยังไม่เต็ม Florentia ต้องใช้ ส่วนนี้ก็หลักๆเนี่ย faith rate สมบูรณ์สมควรสูงมากที่สุด Kayura ใช้ Sigma SP ใช้นะฮะ โบเลนเจอร์ หลักๆก็จะเอาไว้ให้ไอริสใช้แต่ในซีซั่น9เดี๋ยวเอสอ่ะจะถอดไอริสออกแล้วใช้เทียริสมาแทนที่ ด้วยเหมือนกัน ซึ่งคุณก็เคยติดตามมาแล้วนะว่าตอนนี้เทียริสได้ 3C มาก็ไม่ธรรมดานะฮะ deck Assassin ต้องระบาดอย่างแน่นอน confirm โอเค เดี๋ยวพวกนี้จริงๆจะไม่ค่อยเน้นก็ได้แต่ถ้าจะไปเน้นเพิ่มความถึกก่อนแล้วค่อยต่อด้วยเลือดก็ไม่ว่ากัน ส่วน passive เนี่ย ถ้ามีเวลาก็จะเอาไปฝึกด้วย ควรพยายามฝึกพวก passive โจมตีที่มันล้วงข้ามการได้จะดีแล้วก็ เอสว่าน่าจะเอาไอ้เนี่ย stat แอดด้วยดีกว่า ต่อสาขาการโจมตีสักหน่อยแต่ธนูไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่นะเรื่องการโจมตีเพราะว่า deck โวทาที่ เอสเล่นเนี่ยมันก็ไม่ได้เน้นอะไรนะ ส่วนรองเท้าก็เป็นสุดท้ายเอจะรู้นะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องทำพวก Holy Knight กับ Bishop ด้วยนะเพราะว่า คือบางอย่างถ้าเราไม่เจอ deck ที่เป็นแอดการพก Bishop กับ Holy Knight จึงเป็นทางเลือกที่ดีอีกอย่างหนึ่ง ที่ต้องรู้นะ เพราะมันดีจริงๆแล้วก็ส่วนทหาร Demon ใครเป็นเมลิสเทลจะต้องฝึก Skeleton Knight เอาไว้กันโดน fix dam เพราะว่าลิสเทลสามารถใส่ลาไลได้จึงไม่จำเป็นว่าจะต้องโดนแอดล้วงค่าตาย Hellfire นี่เป็นทหารที่ควรฝึกตลอด Exorcist นี้ไม่ค่อยได้เน้นหรอกว่า เว้นแต่ว่า ถ้าเป็น AOE สาย off buff โดยสมบูรณ์ที่มันไม่มีตัวพึ่ง buff แฟกที่จะไว้ combo กับ Zealot Exorcist ก็จะเป็นอีกทางเรื่องนึง ส่วน Dark Alchemy ในอนาคตอาจจะได้ใช้มันนะ ก็คือแทน Sorceress ได้ในบางเคส เว้ย ก็คือมัน save HP ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึกอะไรมาก ส่วนไอ้ Steel Mane Werewolf เนี้ยเป็นเดหา demon ที่สำคัญที่สุดที่ใช้ได้ดีกว่า Vampire Bat จนแทบที่จะบอกเลยว่า Vampire Bat เนี่ยถ้าใครใช้ Steel Mane ไม่ได้ก็ต้องไปใช้ Vampire Bat แต่ใครใช้ Steel Mane ได้ก็ไม่จำเป็นต้องฝึก Vampire Bat ก็นี่มีประมาณนี้ passive พาเดี๋ยวต้องหาโอกาสฝึก Undead Knight ไม่ต้องฝึกเพราะ Steel Mane มาแล้วทุกอย่างก็โอเค ส่วนพวกนี้เราจะฝึกแค่ Crystal Warlock กับ Forest Priest ซึ่งเป็นทหารจำเป็น Forest Priest จะเป็นของ Florentia แต่ Crystal Warlock จะเป็นของ Lance แล้วมันก็ไปเหมาะกับพวก Bozel Kruger อะไรด้วย ช่วยได้ เอาไว้รับมือพวกแอสกายภาพ ส่วนนี้ถ้าเป็นไปได้นะมีเวลาเน้น mage ก่อนแล้วก็ตามด้วยเน้นพระ เดี๋ยวเอสก็จะมาแจ้งทีว่าจะเน้นอะไรก่อน แต่หลังจากที่เอสรีวิวพวกทหารเสร็จแล้วนะเอสจะขอบอก step ในการฟาร์มนี้ว่าจะ ต้องไปฝึกลงทหารม้าเพิ่มแล้วก็ลงดาบเพิ่มเพราะว่ามันจะมีฮีโร่ตัวหนึ่งที่ ตีเวทแรงมากแล้วมันจำเป็นต้องใช้ทหารม้าและทหารดาบช่วยเพราะ ส่วนมากทหารหอกมันอ่อนกันเวทมากถึงแม้จะมี passive ที่ ยืนนอก depth terrain เวลาอัพ max จะได้15แต่ว่าเอสยังอัพไม่สุดค่ะก็เลย น่าเสียดาย จริงๆโอเคแล้วเอสก็ต้องขอทำการจบการรีวิวเพียงเท่านี้ และในอนาคตจะมีคอนเทนต์อะไรบ้างก็ ติดตามชมกันได้เลยนะคะสวัสดีนี้สวัสดีค่ะ